แม่ๆหลายท่านอยากให้นำคลิปความทรงจำในวันวานของน้องมีนามาให้ชมอีกครั้ง วันนี้แอดมินเลยนำโมเมนต์วันที่แม่จันหมอเอิร์ฟพี่ต่อไปเจอมีนาวันแรกที่ดงใหญ่ ทุกคนต่างตื่นเต้นและพูดคุยถึงลักษณะเฉพาะของมีนากันอย่างออกรส ทั้งงวงสั้นจัง ขนยาวเชียว หรือขายาวกว่าตุลานะ แต่สำหรับเด็กน้อยไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น กินนมอิ่มแล้วก็เดินไปนอนหลับอย่างสบาย ท่ามกลางความเอ็นดูของทุกคน ความไม่ธรรมดาของน้องมีนาไม่ได้หยุดแค่นั้นตื่นมาปุ๊บเด็กแสบก็แหกคอกเดินออกมาหาพี่ๆเพื่อขอกินนมอีก ทุกช่วงเวลาของเธอมักจะมีเรื่องราวให้พูดถึงเสมอ สมกับเป็นซุปตาร์ที่มีสตอรี่น่ารักให้ติดตามกันตลอด เพราะเธอคือส้มจุกมีนาลูกสาวของแม่ๆไงล่ะคะ ขอขอบคุณทุกการดูแลจากทุกท่านที่ทำให้มีนาเป็นลูกสาวที่มอบรอยยิ้มและความสุขให้เราทุกคน และขอขอบคุณคลิปวันๆจากกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
หิวแรง
หิวหิวหิว กินเลยกินเลย
ดึงดึงไว้เลยอ่าดึงดึงดึง
โอ้
พอจะงวงสั้นจู่เลย
โอ้
กินเก่ง เดี๋ยวซื้อพันสองคือจะกินหมดไหม
โอ้แข็งแรงมาก
อันนี้ถือว่าผอมไหมพี่
ไม่นะ
ไม่ผอม
ไม่ผอม
แต่วันวันแรกมันจะสู้กว่านี้สักหน่อย
ไม่ผอมนะ
ตัวในรูปเหมือน
ตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม ขี่เห็นฝูงชิดอย่างนี้เลย
ลองไปตัวเมีย
พี่ช้างมาป้ายใช่ไหม
ตัวทางใต้เก็บขี้ป้ายด้วยไม่ใช่เหรอ
กลิ่นมันคนมันติดไง
ใช่ไหมตัวทางตัวภาคใต้อะกลางคืนเขาถ่ายขี้ ถ้าจำไม่ผิดภาคใต้อะ
แต่มันอาจจะเด็กกว่าก็ได้นะแต่เท้าเธอมันยังเล็กกว่าเลย
มีส่วนนะที่แม่มันไม่เข้ามาเพราะนี่นะได้กินคนไง
สูงอ่ะ
เราเล่นแล้วหยอกมันเนี่ย
นะ
วันแรกจะสู้กว่านี้ เป็นลำพวกไอ้ท่อปัสสาวะอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เออนั่นน่ะสิ
ถ้าตัวผู้มันต้องห้อยลงมาแล้ว
ใช่
นะ
แต่พี่ว่ามีลำมันจับตัว
เออมีลำนะ
แต่หนูว่าจะเจอลำเนี่ยแต่หนูไม่รู้มันคือลำอะไร
ข้างหน้าจับ จับข้างหน้ามีจูเปล่า ไม่มีนะมันสะดือ
พี่ลองจับดูมันมีลำจริงนะ
น้ำเต้าปุ้งสูง ตาใหญ่กว่าตุลาอีกเพิ่มเกลือแร่ป้อนวันละมื้อสองมื้ออะไรก็ได้เช้ามื้อนึง
เดี๋ยวเราออกไปซื้อก็ได้หมอแค่หน้า
เย็นมื้อนึงอย่างเงี้ยเออ
ของก็แรกของคนป่ะคะ
ใช่สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเหมือนกันเลยผงแบบ
ตอนนี้มีอยู่นิดนึงประมาณสิบซองนะ
เกลือแร่แบบ
ตัวเมีย
เกลือแร่ที่ไม่ใช่ท้องเสียเออเกลือแร่ออกกำลังกายประมาณนี้
จะแรกท้องเสีย
โอ้โหมันชมพู
ที่ยอมรับของตู้กับผู้ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ซื้อมาให้เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ เดี๋ยวเอาไป
ทันหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาไปซื้อ
หน้าโคตรยาว
ขนยาวมากเลยเนาะ
อันนี้กล้วยหนูเริ่มฝึกมาได้ยัง
ขี่ก่อน
แต่วันไหนวันแรกๆมันยังขี้มาเป็นลูกอยู่นะ
กล้วยก็คือถ้าฝึกคือต้องบดละเอียด
ขี่ไหม
เดี๋ยวเราดูตอนฉี่
เหมือนป้อนเด็กน้อยเลยอ่ะ
ถ้าเราไปใกล้ๆมันก็ไปยากหรอก
แล้วก็ผสมนมผสมนมเลย
เริ่มซึมแล้วตาเริ่มซึมแล้ว
จากนี้ไป
ตัดจุกใหญ่
ฟาดบ่อมันก็เขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้มันแล้วครับ
ง่วงแล้ ว
ดูเล็บดูอะไรมันสมบูรณ์กว่าตุลาเยอะเลย ตุลามันเป็นแบบ
ต้องเอาน้ำสะอาดกว่านี้ค่ะถึงจะเล่น
ตุลามันเหมือนเด็กลงพุง อีกแบบนึงอ่ะ
หมออย่านินทาดิ
ไม่ไม่มันแบบเหมือนถ้าดูเพราะว่าตามันยังน่าจะยังขาดน้ำอยู่
ไม่เอา
เพิ่มเกลือแร่
แสดงว่าตอนนี้นมที่ป้อนหรือขั้นต่ำมาสิบลิตรไม่พอ
ขอให้ว่าได้ เพิ่มขึ้น เผื่อพี่
เพราะมันไม่กินน้ำผักเลย
เออลองให้แค่นั้น ว่าตุลาตาเป็นแบบนี้เทียบกัน เนี่ยตามันจะเต็มกว่าเห็นไหม รอบตามันจะเต็ม ไม่ให้น้ำตาก็คือที่รอบตา
ตัน
ตุลามันร้อยยี่สิบเอ็ดโล เจ็ดนะเสาร์ที่ผ่านมา
ตัวนี้ไม่ร้อยสี่สิบ
หุ่นมันเป็นแบบนี้
ห้าสิบปีมั้ง
ตันกว่า
ว่าประมาณนั้นนะ
มาเรียนห้าตั้ง
นี่ตุลามันจะตันตันหน่อย มันไม่อย่างเงี้ยมันไม่ขายาว
นะครับ
เวลา
มาก
นอนกันหน่อย
เอง
ง่วงแล้ว ง่วงแล้วโอ้โห
นอน
อ่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้ขอนอนหนุนหน่อยขอหนุนหน่อย
นู่นนู่น
ฟันปาก
ดูท่าหลับเลย อืม
ดูต้องขาย
ออกห้านนะ ออกข้างนอกได้
นั่น
เขาไม่ไปไหนหรอก
เออมันไหมโอ้ อันนั้นลุดตัวนั้นน่ะ
หนูออกมาเองนะ หนูหนูออกมาเองนี่นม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 ไปไป หนูเอากินนมกันไป
เติบโบกกล้องเลยดิ
นี่นี่นี่
โบกกล้องโบกกล้อง
มามานี่อ่ะมานี่นี่อ่ะกินนมกันอ่ะ
กินนมที่พี่เลินก่อนเฮ้ย
โอ้มัน บอกก่อนก็ได้ อ่ะนมนมหิวนมนะนมหิวนมนมหิวนมนะนมหิวนมนะ
เมื่อไรจะให้วะ
มันร้อนอยู่ลูกมันร้อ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 น
อืมอืม ค่อยๆดูลูก
กินยังกินยายัง กินแล้ว
กินยาง่ายมากเลยอะ โอ้ยตุลานี่ผมจะกินได้
โอ้ นี่นะ เมียเถามาหา เออแม่
ไม่ได้มาดูตัวนะ สินสอดเรียกแพงเปล่า
เห็นไหม น่าจะเหยียบลงเลยใช่ไหมน่ะ
ไหนมัน ลง
ตา
ต้องมัดดีๆเลย
ดู
แต่เขาไม่ไปไหนเนาะ
คันนี่คันนี่
หลุดนานแล้วดิ
เขาไม่เดินไปไหน
สายตาเขายังมองไม่ได้ไกลเลยเพราะช้างมองไม่ได้ค่อยได้ไกลอยู่แล้ว
อย่างนู้นกั้นไปลูก
อร่อย อร่อยอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจหยุดหายใจก่อน
เอา
หน้ารถลูก
อ่ะล้างปากก็ลูกอ่ะหมู หมู
ล้างปากก่อนล้างปากก่อนลูก
ไปไหน
เอ้ยเหยียบเหยียบ
เดี๋ยวไปดูศพ
ที่เสียตรงนี้ผมจับตรงนี้ให้ผมเป็น
ให้เข้าคนด้วยตึบ
ต้องหาสายแล้วพี่
นี่เลย มันอ่อน ออกข้างหน้าเลยนะ มันอยู่ตรงไหนเลยพี่ นี่ทางนี่ อย่างนี่ อืมบนฟองนี่เลยเนาะโอ้ย
แสดงว่ามุดออกพี่ว่า
อ๋อเหยียบขาอ่อน เอาไปตึ๊บ
เออเหยียบกินโอ้ เดี๋ยวก่อนวะไม่น่าเดี๋ยว นี่มานี่มา มามามา
ไหนลูก
มา
เออ ข้ามเขาดูเยอะจะข้ามลงให้หมดนะ
อืม ขอบคุณครับไป
อืม
ต้องหาไม้พาดตรงนี้เด้งมา
ไป อินฟราเรด
เออ
มันไม่ใช่กล้องไหนเนี่ย
ใช่
มันไม่ ไม่ได้กินซุปกันไหมเอา